ออกมาเป็นสีทอง แต่ว่า ภายใต้ชั้นผิวของสีทองให้มันสะท้อนออกเป็นสีดำนั่นเองนะครับ การจุ่มน้ำยางรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่สองนะครับ จากนั้นก็จุ่มน้ำส้มสายชูแล้วก็ตากแห้งเหมือนเดิม หลังจากแห้งแล้วจุ่มน้ำยางอีกรอบที่สามนะครับ หลักการก็เหมือนเดิมนะครับ จุ่มน้ำยาง จุ่มน้ำส้มสายชู ตากแห้ง หลังจากแห้งอีกรอบก็จุ่มน้ำยางรอบที่สี่นะครับสำหรับน้าขวัญรอบที่สี่จะเป็นรอบสุดท้ายนะ นะครับ เพราะว่าน้ำยางของแต่ละค่ายเนี่ยลักษณะความเหนืดความเข้มข้นก็จะไม่เท่ากันนะครับน้าขวัญก็ได้ test ทำไปหลายตัวแล้วนะครับ วิธีการ test ว่าควรจุ่มกี่รอบดีก็คือให้เราทำกบยางขึ้นมาหลายๆตัว แต่ละตัวจุ่มลักษณะการจุ่มไม่เท่ากันนะครับ บางตัวจุ่มหกรอบ บางตัวจุ่มห้ารอบ และบางตัวจุ่มสี่รอบ อย่างของน้าขวัญนะครับ คุณสมบัติการจุ่มที่เหมาะสมหรือพอดีก็คือจุ่มที่สี่รอบนะครับ เนื้อยาง